สวัสดีจ้า เดี๋ยวแม่รัตจะมาตัดเอาผักไปกินกับขนมจีนไตปลาแห้งนะคะ หอมหอมผักขะแยง เดี๋ยวตัดก่อน ตัดให้มันแตกขึ้นมาด้วย โอ้ แดดดีจริงๆวันนี้ จริงๆไตปลาเขาก็มีรสชาติเผ็ดอยู่แล้ว แต่ก็อยากจะกินกับผักขะแยงดู อีสานปะทะใต้วันนี้ กำหนึ่ง อีกสักยอดก่อน ขะแยง นั่งกินในสวนผักอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคน ทำไมมีแต่เส้นใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แม่รัตจะกินขนมจีนไตปลาแห้งนะคะ ไตปลาแห้ง ผัดใหม่ๆเลย ทำเมื่อวาน ไตปลาแห้ง เนื้อเยอะมาก ใส่ลงไปเยอะๆเลย มาจ้า มากินขนมจีนไตปลาแห้งกับแม่รัต แล้วก็มีอกไก่ อกไก่อบ ไตปลาแห้งนี่กินกับอะไรก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ กินกับขนมจีนคลุกกินกับเหมือนแม่รัตนี่ก็ได้สะดวกสบาย หรือว่าจะเอาไปทำเป็นผสมเป็นน้ำไตปลาราดขนมจีนก็ได้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแม่รัตจะทำให้ดูนะคะ แบบนี้ก็อร่อยอร่อยมากเลย กับผักขแยง เข้ากัน อร่อยหอม ใครสนใจก็ ทักแม่รัตมาได้นะคะ นี่คือกระปุกละ100จะมีกระปุกเล็ก กระปุกเล็กแบบนี้ก็กระปุกละ35 บาทนะคะเพื่อนๆ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เนื้อปลาเน้นๆ ขออนุญาตขายของนะคะ แซ่บมากเลย แตง นี่จะเป็นใบชะพู ทุกคน สนใจทักมาได้นะคะ ทำตามออเดอร์นะคะไตปลาแห้งของแม่รัตเพราะว่า แต่ถ้าช่วงไหนปลาไม่มีก็จะ รอสักนิดหนึ่งแต่ก็รอไม่นาน ยังไงทำใหม่ๆนี่มันก็ ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ แมงวันเยอะ จะต้องลาไปแล้วแหละแมงวันมากวนเยอะ แดดก็เริ่มไล่ อันนี้คือแม่รัตจะเก็บไว้กินอีกนะคะ จะไปกินรอบนอกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้แม่รัตก็ขอฝากไตปลาแห้งของแม่รัตด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุนแม่รัตด้วยนะ มีกระปุกละ 100 แล้วก็ปุก 35 บาทนะคะทุกคน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่รัตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ